สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา ฝึกท่าใหม่อีกแล้วนะครับ ต่อจากท่า คลิปที่แล้วที่ผมฝึก 3 POP ไป ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมันจะต่ออีกขั้นหนึ่งก็คือ backside big spin นั่นเองมันก็จะคล้ายๆ 3 POP แต่เพียงว่า มันเป็น backside แล้วก็ 3 POP นะครับ แต่ที่ไปดูมา ถ้า มันไม่จำเป็นที่ต้อง 3 POP ได้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่า basic มันที่มันต้องมีคือท่า backside นะครับ แล้วก็ท่า pop shove it แค่นั้นนะที่ต้องใช้กับท่านี้ เดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยวมาฝึกท่านี้กันนะครับ มาลองดูว่าจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอ warm ท่า pop shove it กับ backside ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับท่านี้นะครับ pop shove it มันไม่เท่าไหร่นะ back ส่วน backside เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะฝืนนะครับ ถ้าตัวมัน ไม่ไป บอร์ดมันก็จะไม่ไปนั่นเองโอเคเดี๋ยวจะ ขอรีบทำ ละกันคิดว่าท่านี้น่าจะ ได้นะ ลงแบบจอแจ๊ะก็ว่าไปนะครับ เพราะว่า อยากจะบอกว่า แบตไม่ได้ชาร์จมาเต็มนั่นเองนะครับ มันค่อนข้างที่จะมีน้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรีบทำให้ได้นะ แล้วก็ รีบจบคลิปให้ทันก่อนแบตหมด <laughs> เอาละครับ ก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับ กับท่า Big Spin Backside Big Spin นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ ยังไม่ถึง 50% เพราะว่ามันติดหลายอย่างอะนะ จะเห็นว่ามันก็มีลงบ้างแต่แบบมันไม่ไปต่อใช่ไหม มันไม่ครบรอบนั่นเองนะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้แบบหลายทักษะนะ อย่าง backside นะครับ มันถ้าม้วน ไม่ครบรอบอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ส่วน <coughs> T-pop หรือ pop shove it ถ้ามันหมุนไม่ครบ มันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับท่านี้มันค่อนข้างที่จะ ยากกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ จะเห็นว่าผมต้องไปฝึกท่า backside เพิ่มเติมนะ รู้สึกว่า backside มันเวลามาทำท่านี้ปุ๊บ backside มัน ยังไม่ถูกต้องนะครับ มันยังไม่ครบนั่นเอง บางทีก็แบบก้มเกินไปนะครับ แผ่นมันก็ พลิก มันก็แผะออกไปนะ ก็ไม่ได้แล้วกันสำหรับท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไปหาเวลาฝึก เยอะๆเลยกับท่านี้นะครับ แต่คิดว่าต้องฝึกต่อไปเลย คิดว่าก็จะทำให้ได้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับผม วิดีโอนี้คงเอาไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวขอฝึกต่อเพิ่มเติมแล้วกันนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ รีบด้วยนะ เพราะว่ากลัวแบตหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็อยากจะฝึกต่อให้มันได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ จะได้เลิก โอเค เราเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย